นี่ดูคนที่มากิน popular มากนะคะ
เป็นโอริโออ่ะ เป็นแบบ cookies and cream Gunnersogood สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามากิน ไอติมร้าน
ร้าน Uncle Uncle Uncle
Uncle Cheng
Uncle เชงนี
Yeah อร่อย่ที่นี่ไอศกรีมอร่อย
นี่ดูคนที่มากิน popular มากนะคะ
อ่า
ก็คือมีทักษิณนะคะ
เอ้ยนี่นี่คนไทยปะ
นี่มาเลเซียมาเลเซีย
อ๋อมาเลเซียเหมือนคนไทยนี่
มาเลเซีย
นี่
อินโดนีเซีย
อะไรเนี่ย
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
เอาอะไรเอาอะไรครับ
เอาอะไร เอา choc chip
จกเอกชีใส่ลงตั้ง
and ขนมปังค่ะ ราคาหนึ่งเหรียญสามสิบเซนต์
สามสี่
นี่ดูว่าทำก่อน
เนี่ยเอ๋เอ๋
เย้โอเค
โอเคขอบคุณนะครับ
ครับ
อ่าสำเนียงเชซีขอบคุณครับ
thank you thank you อ่ะคุณรับนะลูก
ขอบคุณครับอ่ะ
thank you ขอบคุณค่ะ อ่า ลองชิมเลย ลองยืนชิมตรงนี้ก่อนนางเนี่ยหน้าร้านกัน <laughs> ไหนไหนชิมอยากรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน <laughs> น้องกูบอกอิ่มมาก อันนี้ว่า
อืม อืม อร่อยมาก
ไม่มีอะไรที่คุณบอกไม่อร่อย
มันเป็นขนมปังแล้วก็ เป็นโอริโออ่ะ เป็นแบบ cookies and cream
อร่อยเปล่า
อร่อยแต่ว่าคุณเจ๋วไป
อ๋อ
คุณชอบนะ มันเป็นแบบ
เหมือนไอติมโบราณอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อร่อยมาก ขนมปังมันเป็นแบบเหมือนเป็นใบเตยอ่ะ
อ๋ออ๋อเหมือนขนมปังปอนบ้านเรา
อืม
แล้วก็ใส่ไอติม เหมือนเขามีเวเฟอร์ด้วยนะของเราเป็นเวเฟอร์ป่ะ
ใช่ อ่า
อ๋อเราไม่ได้เอาเวเฟอร์เหรอ
เพราะเขาถามว่าเอาเวเฟอร์ขนมปังไม่กลัวขนมปัง
อ๋อไม่รู้ไง ไม่รู้ว่าจะสั่งอะไร แล้วเขาก็เลือกให้เลยก็เอาตามนั้นแหละ ที่แรกคิดว่าขนมปังเพราะว่าขนมปังคือเวเฟอร์ไง ก็เลยอ่าโอเค อ๋อแสดงว่ามีหลายอย่าง
ใช่
อร่อยนะไอติมเขาว่า
ชอบขนมปังอ่ะ
choc chip เขาอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่
ไม่น่าหรอกคนถึงกินเยอะ
ใช่มันชอบกิน
อร่อยจริง
อร่อย ใครที่อยากมากินก็ลองหาร้านนี้ มาสิงคโปร์พักสินกินด้วย
<laughs> ร้านอยู่หน้าไอ้นี่ ด้านหน้าทาคาชิมายะนะ ถ้าไม่เจอก็น่าจะอยู่แถวๆตรงนี้แหละ ด้านนอกเนี้ย
ใช่ ตรงแถวๆแบบที่มันมีห้างเยอะๆ นี่คนต่อคิวเยอะมากก็คือเขามากินกันนะคะ
ค่ะของคุณลุง Uncle เชงชางอะไรนะ
Unclechieng
Uncle ชิงเหรอ
เชียงชิงแล้ว
Uncle เชียง โอเค เขาใจดีมากเลยอ่ะ
ใช่เขาพูดภาษาไทยได้ด้วยนะ
ใช่ เออ
สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าอยากให้เรารีวิวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้เลย ก็อย่าลืมติดตามดูว่าคลิปหน้าเราจะลงคลิปอะไรอีก บ๊ายบาย